คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีขจัดคราบทองเหลืองที่ติดฝังแน่นมาฝากทุกๆท่านค่ะ ภาชนะต่างๆที่เป็นทองเหลืองถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานๆหรือไม่ได้ขัดเป็นเวลานานๆและมีคราบดำฝังแน่นดูแล้วไม่สะอาดปลอดภัยให้กลับมาแวววาวสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนใหม่แบบนี้ก็วิธีทำไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ และส่วนผสมที่ใช้ขัดก็จะมีเบกกิ้งโซดา ยาสีฟันสูตรขจัดคราบบีบออกมาก็ประมาณ1นิ้ว น้ำส้มสายชูใส่ลงไปก็ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใช้ฝอยขัดหม้อมาขัดแบบนี้นะคะและเวลาขัดก็ออกแรงนิดนึง ตามด้วยผงซักฟอกค่ะผงซักฟอกก็จะมีฤทธิ์ขจัดคราบก็จะทำให้ขัดง่ายขึ้น และพอขัดมาสักพักหนึ่งถ้าหากส่วนผสมแห้งลงเราก็ใส่เพิ่มได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดาผงซักฟอกและยาสีฟัน จากนั้นก็ออกแรงขัดไปเรื่อยๆยายแต้วใช้เวลาขัดก็ประมาณ5นาทีเท่านั้นเองนะคะ ขัดออกทุกซอกทุกมุมทั้งก้นกระทะแล้วก็หูกระทะด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปล้างให้สะอาดล้างด้วยน้ำยาล้างจาน ขั้นตอนการล้างก็ล้างให้นานนิดนึงเนื่องจากเราใช้ผงซักฟอกในการขัด นี่ค่ะกระทะที่มีคราบดำฝังแน่นเมื่อสักครู่นี้ก็กลับมาใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ และก่อนที่จะนำไปใช้งานหรือว่าจะนำไปทำขนมก็เติมน้ำเปล่าให้เกือบเต็มกระทะจากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำเดือดก็คนล้างกระทะนิดนึงค่ะแล้วปล่อยให้เดือดประมาณ 3-4 นาทีจากนั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็เทน้ำร้อนในกระทะทิ้งเท่านี้เราก็จะได้ใช้งานแบบสบายใจแล้วก็สะอาดปลอดภัยเหมือนเดิมแล้วค่ะ